สมัยนี้ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบบาท
เป็นร้อยก็มีนะ
สมัยอากง หกสลึง
หกสลึงเท่าไหร่
บาทห้าสิบสตางค์
โอ้ ถูกมาก สมัยนี้ตั๋วหนังเรื่องละสองร้อยหกสิบบาท
สมัยอากง โรงหนังเฉลิมไทยนะ ห้าบาทแถวหน้าแล้วถ้าแถวดีๆก็สิบสองบาทข้างหลังนี่สิบสองบาทข้างหน้าห้าบาท
แต่ของหนูข้างหลังสามร้อยกว่าบาท
ของหนูสิของอากงสิบสองบาท
สมัยนี้แท็กซี่กิโลแรกสามสิบห้าบาทค่ะ
สมัยอากงแท็กซี่นี้ ขึ้นลงเขา ใช้พูดราคาแต่สส่วนมากนะแปดบาทสิบสองบาทนี่ถือไกลที่สุด แล้วก็ถ้ามีรถตุ๊กตอนนั้นไม่ว่าไปไหนห้าบาท ถ้าขึ้นรถเมล์ห้าสิบสตางค์
โอ้
ถ้าขึ้นรถรางนั่งจากสะพานควายถึงเยาวราชนะสลึงหนึ่ง
สมัยนี้วันหยุดไปเที่ยวไหน
พารากอนเซ็นทรัล
ถ้าของอากงเออสมัยอากงถ้าวันหยุดก็ไปที่วังบูรพาเขาเรียกว่าเรียกหรือเรียกว่าวังคิงจะมีโรงหนังคิงควีนแกนสามโรงอยู่ด้วยกันก็ไปเที่ยวตรงนี้ที่แห่งเดียวเท่านั้นนะ
สมัยนี้ทองบาทละห้าหมื่นกว่า
สมัยอากงบาทละสี่ร้อย ดีไหม
ถูกอยู่นะ
ถ้าเก็บไว้ก็ดีเนาะ
รวยเลย
<laughs> เออรวยเลย
<laughs>